สวัสดีค่ะ วอร์ดเจ็ดสิบสามของเราเป็นวอร์ดศัลยกรรมกระดูก ซึ่งดูแลเกี่ยวกับผู้ป่วยก่อนและหลังผ่าตัด และการผ่าตัดสะโพก ถือเป็นการผ่าตัดที่มีจำนวนมากลำดับต้นๆ ซึ่งหลังผ่าตัดผู้ป่วยมีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหว มีความเสี่ยงต่อการเกิดแผลกดทับบริเวณ coccyx ซึ่งเราไม่ต้องการให้เกิดแผลกดทับกับผู้ป่วยของเรา เรามีตัวช่วยค่ะ เราไปแนะนำกับผู้ป่วยของเรากันเลยค่ะ เราได้มีการแนะนำเรื่องการป้องกันการเกิดแผลกดทับด้วยผลิตภัณฑ์ของเราก่อนผู้ป่วยเข้าไปห้องผ่าตัดค่ะ หลังผู้ป่วยกลับมาจากห้องผ่าตัด เรามีการประเมินผิวหนังและทำความสะอาดผิวหนังก่อนปิดผลิตภัณฑ์ของเรา เราได้ทำการปิดผลิตภัณฑ์บริเวณ coccyx ซึ่งเป็นปุ่มกระดูกที่อาจก่อให้เกิดความเสี่ยงการเกิดแผลกดทับ หลังจากการผ่าตัดผู้ป่วยมีการลุกนั่งข้างเตียงได้ตามลำดับค่ะ เรามีการเปิดผลิตภัณฑ์เพื่อประเมินผิวหนังกับผู้ป่วยในรายที่มีความเสี่ยงสูง หากผิวหนังปกติหรือไม่มีรอยแดง ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดแผลกดทับ ก็ปิดผลิตภัณฑ์แผ่นเดิมให้แนบสนิทกับผิวค่ะ ผู้ป่วยเริ่มมีการลุก ambulate นั่งเดินได้ตามลำดับค่ะ เราจะปิดผลิตภัณฑ์จนคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ค่ะ เราจะเปิดผลิตภัณฑ์ประเมินผิวหนังว่าไม่มีรอยแดง หรือรอยที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดแผลกดทับ เมื่อเราประเมินผิวคนไข้ว่าปกติดี คนไข้ก็สามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ เราหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะนำไปใช้และเป็นประโยชน์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแผลกดทับกับผู้ป่วย ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังคลิปวิดีโอค่ะ